สวัสดีครับ
ครับพวกเรา VR
พวกเรา VRBP ครับผมครับผม
BP คืออะไรครับ BP
ก็คือชื่อที่ผมเพิ่งคิดสดๆได้ตะกี้เลยครับ แนะนำตัวกันก่อนแล้วกันครับ ผม ReBall อาคาซึกิ สวัสดีครับ
ผมป้องนภัสร่มเย็นครับอ๋อบี ReBall พีป้อง
ครับผม
ไปเตรียมกันเลย
เอามา featuring กันเลยได้ชื่อออกมาสดๆตะกี้เองครับ
ครับ
เข้าเนื้อหากันดีกว่าครับคุณป้อง
ครับ
วันนี้ผมก็มีข้อสงสัยจะมาถามคุณป้องครับผม เกี่ยวกับเพื่อนของผมคนหนึ่งซึ่งจู่ๆวันหนึ่ง มันก็เดินมาบอกกับผมว่า มันเป็นบุคคลไร้ความสามารถแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะดีใจมาก ซึ่งผมก็มีข้อสงสัยว่า คนไร้ความสามารถนี้มันคืออะไร มันดียังไง มีข้อเสียยังไงครับผม
ครับเขาเดินมาบอกคุณเองเลยเหรอครับ
ครับผมมาบอกกับผมเองเลย
สุดยอดทำได้ไงวะเนี่ย เอาละครับก่อนคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคนไร้ความสามารถนั้นตามกฎหมายแล้วมันก็คือคนวิกลจริตดีๆนี่แหละครับ
ครับผม
ซึ่งคนวิกลจริตนี้ผู้ซึ่งมีส่วนได้ส่วนเสียอันได้แก่ ผู้สืบสันดานผู้อำนาจปกครองผู้พิทักษ์พนักงานอัยการ หรือบุคคลต่างๆตามที่ระบุไว้ในมาตรา 28 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วรรคที่ 1ซึ่งบุคคลนี้ร้องขอต่อศาลให้สั่งให้คนวิกลจริตคนนี้เนี่ยเป็นคนไร้ความสามารถ
ครับผม
จุดประสงค์มันก็เพื่อที่ว่า คนวิกลจริตคนไร้ความสามารถเนี่ย จะได้ทำนิติกรรมอะไรไม่ได้ซึ่งว่าถ้าเขาไปทำแล้วมันจะมีผลเป็นโมฆะนั่นเองครับ
ครับเดี๋ยวครับ ผมมีข้อสงสัยอีกหนึ่งข้อที่ถามคุณครับผม
ครับ
โมคียะคืออะไรครับ แล้วโมคียะกับโมฆะมันต่างกันยังไงครับผม
มันสองข้อนะครับ
อ๋อ ผมสองกับสองครับงั้น
ครับก็ โมฆะเนี่ยมันก็คือนิติกรรมที่ว่ามีผลเกือบจะสมบูรณ์เกือบจะ
อืม ครับผม
ย้ำนะครับว่าเกือบจะ
อ๋อ
ก็คือเขาสามารถ ไปให้สัตยาบันก็ได้เพื่อที่ว่านิติกรรมที่เป็นโมฆะเนี่ยมันจะได้มีผลสมบูรณ์ 100% หรือเขาจะไป
ครับผม
ทำบอกล้างเพื่อที่ว่านิติกรรมที่เป็นโมฆะนี่มันจะได้มีผลเป็นโมฆะนั่นเองครับ
ครับผม
ถ้าคุณเงียบๆคุณรู้เหรอครับโมฆะคืออะไร
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ผมถึงมาปรึกษาคุณป้องนี่ไงครับผม
ครับ
ครับ
ไม่รู้ก็ไม่บอกนั่งเงียบ <laughs> ก็โมฆะนี่ก็คือนิติกรรมที่ว่า ตามกฎหมายแล้วถือว่าไม่มีผลไม่เคยเกิดขึ้นเลยต่อให้ในความเป็นจริงมันจะเกิดขึ้นแล้วก็ตาม
ครับผม ครับ
เอาละครับผมก็เห็นคุณ หน้าตาบื้อๆอย่างเงี้ยแทบจะไม่รู้เรื่องผมก็มีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้คุณดู ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องคนในความสามารถนี่แหละครับคุณน่าจะสนใจ
ครับผม
ก็เชิญชมนะครับ ไปกกไม่กกไม่กกไม่ แสบกันเลย ช้าช้าช้า ช้าช้าๆนี่ทายว่าท่าน กินยากินยากินยา ไปนอนเล่นนกกใหม่แล้ว
เอามาได้ใส่เอามื้อเช้าเนี่ยไปเรียนบ่นี่ เอาเจ้ามายืนยังอยู่นี่นี่ ไปว่าเจ้าไปกลายมาเช้าเราเขาไปเห็นเจ้าแล้วเจ้าเขาก็มาบ่
ป้าปลูกต้นไม้นะ
อ๋อครับสวัสดี
ครับผม
ไปก่อนนะครับเด้อ
นี่บ้าขั้นไหนครับ
ประตูอยู่นู่นประตูอยู่นู่น ลองดูครับว่า
ครับ บ้าเลยมันเดินอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
เดินออกมาจาก โรงพยาบาล
โอ้โหสีมาผม
โอ้ยขี้ข้านยางนี่ หัวมาแมงตะบ้านพุ่นละล่ะโคตรแม่มันนี่
ช้าๆหน่อยได้ไหม
ว่าจังได๋
ครับผมโหลดแม่มัน
ยาก็ คนบ่ได้เป็นบ้าก็กินยามันกินเว้ย
หาซื้อรถกันนะ
หาซื้อรถกันนะ
ขาดย่างข้ามไม้หน่อย
ว่านยางซื้อแมงรถเป็นลังครับ
ครับเดินจากสิงหาคมซื้อรถ
โอ้มันเดินไกลเลยเนี่ย
ไกลมาก แท็กซี่ไปอะครับไปเดินไกล ไปเข้าเข้าเข้า
มาเลยครับ สวยครับ สวยครับสวยต้องการแบบนี้นะครับ
ครับโอเคครับ
แล้วต้อง กี่ร้อยครับในคันนี้
ก็ต้องดูสัญญาครับ
สัญญา
ก่อนครับ
สัญญา
สัญญาซื้อขายครับต้องมีสัญญาซื้อขาย
มันจะซื้อรถหรือมันจะซื้อล้อครับคุณป้อง
ไม่ทราบครับ
เราจะมีรถในโกดังอีกเยอะนะครับไม่สามารถที่จะเลือกชมได้เลยนะครับ
อ๋อ ครับครับครับ
เลือก
ผมว่าคันนั้นสวยนะครับ
เดี๋ยวดูคันอื่นก่อนก็ได้ครับในโกดังเรามีเยอะครับ
ผมชอบคันนั้นแหละครับทำสัญญาเลยครับ
อ๋อคันนั้นใช่ไหมครับครับผมโอเคครับสัญญา
ครับครับครับ
ชอบคันนี้คุณไม่เป็นคันนั้นล่ะ
เนี่ยครับขับมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
ม่อนแซวหน่อย
เออมึงเซลสิแม่
เรียนคณะอะไรครับ เรียนคณะอะไรครับ
คณะสงฆ์ค่ะคณะสงฆ์จะถ่ายขายค่ะขายใหญ่
คณะสงฆ์ ภาคไหนครับภาค10หรือภาค7อ๋อเหรอครับวิ่งดีนะครับ ขาเจริญนะถ้าล้มลงนะ
อันนี้มันเกี่ยวกันไหมครับคุณป้อง
เขาชอบคนนี้ครับ สวยอ่ะ
เฮ้ยคนแต่งตัวเนี่ยครับจะคนเดียวกันเลยเอาพ่อ มือเปรี้ยวยาสีมาพ่อคนข้าเนี่ยเลย เลยไปซื้อรถดีแม็กมาคันหนึ่ง80,000ดาว
เอ้ามึงไปซื้อเองได้
นี่เขากำลังเถียงกับพ่อ
เคยกินยาผมไปซื้อแล้วเนาะมันขายให้อยู่
ครับผม
เขาขาย
นี่พ่อเป็นนักธุรกิจกับลูก
ผ่อน
วาง
ใส่ชุดเหมือนกันเด๊ะเลย
ขายข่อย
มึงเปลืองเงินมาใส่
ก็เงินข่อยแหละข่อยแค่นั้น
ตายแล้วมันตายแล้วเวลาเงินกูบ่
อะไรละข่อยซื้อมานี่
ผู้ใดเป็นผู้ค้ำประกันมึง
บอกคนท้ายมันขำไหม บอกคนท้ายมันขำไหม
เอาคนไทยล่ะค
โอ้ยตาย
ำไปจะข่อยซื้อบ่ได้
ตายครับตายครับ
ตายยังไง
โอ้ยมึงเป็นคนที่มึงซ้ำคนบ้ามึงไม่สิขายมึงไปวางเด็กมึงไปวางไหน
เขาซื้อมาเขาซื้อ
ข่อยซื้อมาแล้ววันนี้จะจังไหนสั่น
เอาไปขึ้นเขา
เสียข่อยไปขึ้นเขาจะไหนข่อยซื้อมาแล้ว
มึงต้องเอาไปคืนเอาไปคืน
ข่อยบ่คืน
มึงคือบอกยากแท้
ข่อยบ่คืน
เอาไปคืนสินะ
เอา
เอาไปคืน
ข่อยบ่คืน
มึงเอาไปคืนนี่
บ่ข่อยซื้อมาแล้ว
ของขึ้นเต้นเต้นนะเว้ย
โคตรเกินไปแล้วต่อไปกูจะยากนี่กูต้องไปขอร้องศาลให้มึงเป็นบุคคลไร้ความสามารถซะแล้ว
โปรดยืนตรงทำความเคารพศาล
อันนี้ตัดข่าวที่ศาลครับ
ครับผม
เชิญนั่งครับ ศาลต่อ วันนี้ก็จากเรื่องที่ท่านได้ส่งมาจะเป็นการร้องขอให้นายมอนนำสวนเป็นคนไร้ความสามารถใช่ไหมครับ เชิญว่างเลยครับ
เรียนศาลที่เคารพผม นายอนันต์หนองสวงเป็นบิดาของ นายม่อนหนองสวงวันนี้
ใช่ไหมครับ
ผมได้มาร้องขอต่อศาล
คุณดังเนี่ยสู
ให้ สั่งให้นายม่อนเป็นบุคคล ไร้ความสามารถ เนื่องจาก นายม่อนนั้นได้เป็นบุคคลวิกลจริต ตาม มาตรา 28
ร้องขอได้
เอา มีสิทธิ์ร้องขอ
จึงมีสิทธิ์ร้องขอได้
ครับ
ครับ
นายม่อนเขาว่าคุณเป็นบุคคลวิกลจริตจริงหรือไม่ ท่านม่อนท่านมีสิทธิ์คัดค้านไหมครับว่าเขาว่าท่านเป็นคนบ้า
ผมเป็นบ้าเหรอ
เนี่ยครับอาการของคนบ้าเป็นอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
บ้าเป็นบ้าน
นะครับถ้าอย่างนั้น
เพื่อนผมก็บ้าอย่างนี้แหละครับแต่จะหนักกว่าหน่อย
จากการสืบพยานแล้วนายม่อนเป็นคนบ้าจริง ศาลจึงขอสั่งให้นายม่อนนั้นนายม่อนหนองสวงนั้นเป็นคนไร้ความสามารถ คำสั่งนี้ให้ประกาศลงราชกิจจานุเบกษา เลิกศาล